เกิดเหตุการณ์กระสุนปืนอยู่ดีแบบมันก็ระเบิดตุ้มใส่เอวเลยเลย
ก็นี่คือห้อยติดตัวอยู่ตลอด
ห้อยติดตัวตลอดครับตั้งแต่ได้มาไม่เคยถอดเลยครับพี่มีโยมที่เขาดูดวงเสร็จเขาแบบใส่ซองให้หลวงพ่อหลวงพ่อก็รับไอเราก็แบบด้วยความเป็นเด็กอะเนาะพี่เราก็บอกหลวงพ่อกินนิ่มครับวันนี้แต่หลวงพ่อรับมาปุ๊บแกก็เจิมเจิมซองใช่ครับเจิมซองแล้วให้คืน
อืม จ้ะ เจิมที่ซองเหรอ? สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับผมสิบตำรวจโทปัชญานนท์คำเคนครับหมู่ฟ้องครับผม
โอ้ หมู่ฟองครับ
ครั้งแรกมาบรรจุก็จะมีพี่ตำรวจพามาครับเห็นครั้งแรกเนี่ยหลวงพ่อจะดูดวงผมยังไม่เข้าไปก็คือมารอท่านท่านอยู่ด้านในเราก็เป็นคนไม่ค่อยเข้าวัดครับพี่มาถึงปุ๊บเราก็มองท่านไปปุ๊บมีโยมที่เขาดูดวงเสร็จเขาแบบใส่ซองให้หลวงพ่อหลวงพ่อก็รับไอเราก็แบบด้วยความเป็นเด็กอะเนาะพี่เราก็บอกหลวงพ่อกินนิ่มครับวันนี้สักพักใช่คิดอย่างนั้นเลยอันนี้พูดจริงๆปกติเราเห็นทุกที่เขาก็จะเป็นอย่างนี้แต่หลวงพ่อรับมาปุ๊บแกก็เจิมเจิมซอง
คิดอย่างงั้นเลย <chuckles> เจิมที่ซองเหรอ?
ใช่ครับเจิมซองแล้วให้คืนตั้งแต่เข้ามาไม่เคยเห็นท่านรับซองท่านเจิมให้ทุกรายตอนนี้เราก็รักท่านศรัทธา
อ๋อ ก็เลยรู้สึกศรัทธาเลยอ๋อ
ใช่ศรัทธาครับ
ก็เลยทำให้มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์สเต็ป
ครับ
สอง ก็คือว่าด้านหลังนี่เลย องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณหนุนดวง
ก็ ทำงานครับพี่เป็นตำรวจ
อืม ๆ
เราก็จะมีกระสุนปืนสำรองเราจะใส่ไว้ที่เอวอย่างเงี้ย
อ๋อ ที่เอวตลอดเวลา
มันเกิดเหตุการณ์กระสุนปืนอยู่ดีแบบมันก็ระเบิดตุ้มใส่เอวเลยเลยเราก็แบบตกใจมากตอนนั้นก็คิดว่าแบบอุ้ยอะไรระเบิดแล้วพอเราเห็นกระสุนแบบมันแตกแล้วเฮ้ยเราก็ถอดกางเกงดูเลยว่าแบบมันเข้าไหมแต่ว่าคือกระสุนมันแตกอยู่แค่นี้มันไม่โดนตัวเราไม่อะไร
เออ ๆ เป็นไรไหมเออ อ๋อ
ปกติกระสุนถ้ามันแตกมันก็ต้องพุ่งออกจากตัวปลอกอันนี้ปลอกมันแตกแล้วก็
อืม ๆ อ๋อ
อาจจะเป็นด้วยโชคแล้วด้วยแล้วเราก็แต่เรานึกถึง
อย่าบอกว่า
พญานาค
เออโชว์
ท้าวเวสสุวรรณเหมือนกัน
ท้าวเวสสุวรรณ
ครับอันนี้ก็นี่อันแบบเดียวกันเลยครับกับด้านหลัง
หนุนดวงนะ
ใช่ครับ
ก็นี่คือห้อยติดตัวอยู่ตลอด
ห้อยติดตัวตลอดครับตั้งแต่ได้มาไม่เคยถอดเลยครับพี่ก็มีหลายเหตุการณ์เรื่องร้ายบางครั้ง
อืม จ้ะ อืม
ในการทำงานมันมีความเสี่ยงเราก็เจอเหตุเราก็จะนึกถึงท่านก่อนเราก็บอกช่วยคุ้มครองทุกอย่างก็ปลอดภัยเรียบร้อยครับ
อืม แต่เรื่องราวที่เราฝึกอาชีพของเรามันแน่นอนมันต้องมี พ สติเป็นที่ตั้งอยู่แล้วส่วนหนึ่งกำลังใจ
ใช่ครับใช่
แต่เราก็บูชาท่านด้วย
ใช่ครับ ครับผม
ก็เลยทำให้ยิ่งมีกำลังใจเข้าไปใหญ่ใช่ไหมนี่คือประสบการณ์ตรงเลยนะ
ครับ ใช่ ครับเมื่อก่อนลึกเขาไม่เชื่อเลยไม่เชื่อเลยครับ
ไม่เลยใช่ไหม <chuckles>
คือบางครั้งเราเจอด้วยตัวเองเราก็เริ่มเชื่อเริ่มอะไร
เออ เออ ๆ
ทุกวันนี้ก็ศรัทธาก็มีสวดมนต์สวดไหว้ปู่เวสอะไรบ้าง
ครับ ก็ฟังเป็น เขาเรียกวิทยาทานด้วยเนาะแต่ส่วนหนึ่งก็เกิดขึ้นจริง
ครับผม ใช่ครับ
อ่า แต่ส่วนหนึ่ง อ่า ก็อาจจะ หนึ่ง ดวงด้วย
ใช่
จังหวะด้วยเนาะแต่หลาย
ใช่ครับผม
ๆ อย่างทำให้มันรู้สึกว่า เออ เราแคล้วคลาด
ใช่ท่านใดสนใจนะครับมาอาบน้ำมนต์สนทนาธรรมกับหลวงพ่อก็เชิญได้ที่วัดครับวัดถนนโค้งครับผมอำเภอปากช่องตำบลพญาเย็นครับผม